สวัสดีครับหมูทดลองครับวันนี้จะมาเล่น GAME อ่านไม่ออกครับ Stampede Stampede นะครับผม ดาวน์โหลดมาเพิ่งดาวน์โหลดมาวันนี้ครับผมแล้วก็จะเล่นสัก 5 เกมโอเคก็คือตาย 5 ครั้งก็จบนะครับ ลองดูนะครับ ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองเล่นดูนะครับ นี่คือ Touch Hold Touch Hold แล้วไงต่อ โอ้แจ็คหนึ่ง <laughs> ยากยาก อ้าว อ๋อ โอเค โอเคโอ้โห <laughs> simple มากนะครับ เกม simple มาก ใช้แค่นิ้วเดียวนะครับใช้แค่นิ้วเดียว แต่ยากครับผม ยากมาก
Get up! Get up! Get up! Get up!
ยาก <laughs>